งค่ะ ไม่รับซื้อแต่แลกได้เท่าหน้าเหรียญนะคะ มาดูเหรียญอะไรต่อ เหรียญนี้ที่ป้านาบอกทำคลิปบอกตลอดว่าอย่าเพิ่งขายนะ ไม่มีราคานะ ถูกมากนะคะ ถ้าใครมีเหรียญนี้นะ เก็บไว้ได้เก็บไว้ก่อนเลย อย่าเพิ่งขาย เพราะว่าราคาตอนนี้ บาป้านารับซื้อเพียงบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้น บางคนเขาขายได้สองบาทสามบาทเขามีค่ะ ขายได้ แต่สองบาทสามบาทอะขายแบบเดือนหนึ่งขายได้เหรียญหนึ่งอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมคะ อย่างของป้านาน่ะซื้อ ซื้อมาบาทหกบาทห้าสิบป้านาก็ขายออกบาทแปดสิบคือขายเลยมาเท่าไหร่ขายหมดขายหมด ไม่เหลือเก็บ ไม่จมทุนนะคะ แต่ถ้า เราไปขายสักเหรียญละสามบาทนะคะ คนคนเขาซื้อป้านาไปเขาอาจจะไปขายสามบาทก็ได้ แต่บอกเลยว่าเขาขายสามบาทนะวันหนึ่งเขาจะขายได้กี่เหรียญ นะคะ อาทิตย์หนึ่งจะขายได้กี่เหรียญก็ต้องดูจำนวนตรงนั้นด้วยเวลาที่เสียไปด้วยนะคะ เหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์ยังไม่ไม่ยังบอกบอกว่ายังไม่ต้องรีบขายหนึ่งบาทหลังวัดปีสองห้าสองห้าเหมือนกันยังไม่ต้องรีบขายนะคะ เก็บได้เก็บก่อนเพราะว่าราคาถูกมากนะคะป้านารับซื้อบาทห้าสิบตังค์เท่านั้น ถ้าเราไม่ขายใช่ไหมคะ เราเก็บไว้ใครๆก็เก็บใครๆก็เก็บเหรียญในท้องตลาดก็ไม่มีเนาะก็หายากใช่ไหมเดี๋ยวก็มีราคาเองแหละนะคะ ทุกคนเชื่อป้านาสิ ถ้าทุกคนช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บใช่ไหมคะเหรียญเหรียญในท้องตลาดก็ไม่มีหายากก็เดี๋ยวก็มีราคาใช่ไหมคะ ลองดูค่ะลองดูนะ เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกนะคะหนึ่งบาทวาระทั่วไปแบบนี้รับซื้อเหรียญละสี่บาท เหรียญหนึ่งบาทนิกเกิลนะคะเนี่ยหนึ่งบาทนิกเกิล อันนี้สองบาทค่ะหนึ่งบาทที่ระลึกนิกเกิลรวมวาระมา ค่ะ รวมวาระนะคะคละวาระมารับซื้อเหรียญละ สี่บาท เนี่ยค่ะ รวมวาระแบบนี้นะหนึ่งบาทที่ระลึก อันนี้ก็จะเป็นเหรียญจบเส นะคะ ของในหลวงรัชกาลที่สิบ อันนี้แบบนี้ไม่ต้องส่งมาชำรุดนะคะชำรุดแบบนี้ไม่รับซื้อ เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกนะคะ อันนี้ก็ เหรียญหนึ่งบาท เหรียญนี้ก็จะมีสองพศนะคะ เหรียญจะเหมือนกันเลย มีปี ที่เห็นในภาพเนี่ยปีหกหก และนี่ปีเจ็ดศูนย์ ปีหกหกนี่ของเราเองเป็นเจ้าภาพ ปีเจ็ดศูนย์นี่เราเป็นเจ้าภาพแทนเพื่อนบ้าน เพราะว่าเขาสนามด้วยการเมืองการเมืองอะไรต่ออะไรเขานั่นแหละ เขาไม่สะดวกเขาไม่พร้อม เขาก็ไม่ให้ เพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพก่อนอยู่แล้ว นะคะ ปีที่แล้ว ปีนี้เขาก็เลยให้เราเป็น เจ้าภาพต่อแทนเขา นะคะ เหรียญหนึ่งบาทเนี่ยค่ะ หนึ่งบาทที่เป็นเลือกมาเนี่ย รับซื้อเหรียญละ สี่บาท ก็จะมีแยกอีกนะคะ อันนี้สี่บาทนะคะป้านาก็จะแยกออกไป แล้วเราจะมีราคา มากกว่าสี่บาทนะคะ ก็คือเหรียญละยี่สิบบาท และเหรียญละสิบบาท ตอนนี้ป้านาแยก แยก แยกสี่บาทออกไปก่อน แยกสี่บาทไปไว้ตรงนี้ก่อนเนี่ยค่ะ อันนี้นะคะคือเหรียญละสี่บาท